สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO X Official กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า X สามสิบหก ของ nubwo เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ที่สามารถเชื่อมได้แบบ tri-mode เลยไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับผม Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมจะเป็นแบบสาย ยู เอส บี ซี แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างนึงที่ทำให้ nubwo X สามสิบหก มันน่าสนใจก็คือเรื่องของการ mod และทำการ custom นั่นเองนะครับโดยคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะสามารถทำการ Hot Swap ได้แล้วก็สามารถทำการ mod ภายในได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบ gasket เหมือนกับรุ่น X สามสิบสี่ เนาะก็วันนี้นะผมผมจะพาเพื่อนๆนะผมมาทำการ mod กับคีย์บอร์ด X สามสิบหก กันนะครับโดยเริ่มจากการแนะนำการเปลี่ยนสวิตช์กันก่อนเลยแล้วก็ไปพา test mod นะผมและจบด้วยการเปลี่ยน keycap ทั้งสองสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีดำนะผมที่โชว์ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเปลี่ยนสวิตช์มาก่อนเลยนะครับผมหรือการ hot swap ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำก่อนเลยว่าอุปกรณ์ที่เราควรจะมีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของที่ดึง keycap นะครับผมซึ่งจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็ได้หรือจะเป็นแบบที่แถมมากับคีย์บอร์ดก็ได้นะครับอย่างที่สองคือที่ดึงสวิตช์ก็ถ้าอยากได้ที่มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยก็แนะนำเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็ได้หรือจะที่แบบว่ามันสามารถดึงออกได้ง่ายๆนะผมมีความแข็งแรงเวลาดึงจะได้สวิตช์ไม่เกิดการเสียหายนั่นเองซึ่งของพวกนี้เอาจริงๆราคาไม่กี่ร้อยนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามแอปออนไลน์ต่างๆเลยนะครับอ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ X สามสิบหก ตัวสีขาวนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตปิดคีย์บอร์ดก่อนนะวิธีการแกะ mod ภายในนะครับผมอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่รูปแบบ gasket ฉะนั้นเวลาเราจะแกะข้างในมันเราจะต้องทำการไขน็อตออกคือปกติ X สามสิบหก มันจะมีกรอบอย่างนี้เนาะก็สามารถดึงกรอบออกได้เลยทำการดึง keycap นะครับผมเพื่อทำการไขน็อตออกนะแต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้ก่อนผมมาถ่ายคลิปนะผมทำการดึงน็อตอะไรเรียบร้อยออกหมดแล้วแค่ง้างขึ้นนะนะทุกคนคือสำหรับการ mod ภายในเดี๋ยวผมเอาไว้ทีหลังนะแต่ว่าเรามาเริ่มกันที่การเปลี่ยนสวิตช์กันก่อนเลยโดยวิธีการดึงนะครับผมก็อย่างแรกก็คือเรื่องของการถอด keycap เราสามารถถอด keycap ตรงในส่วนที่เราจะดึงออกได้เลยนะครับของสวิตช์นะอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนตรงลูกศรแล้วกันอันนี้ผมจะเป็นแบบว่าแนะนำคร่าวๆนะครับผมว่าคือเรื่องของการเปลี่ยนสวิตช์ของ X สามสิบหก เอาจริงมันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามรับชมแต่ตอนนี้ขอถอดออกก่อนแล้วกันนะนี่ประมาณนี้นะผมก็คือเริ่มจากการถอด keycap นี่นะครับทุกคนหลังจากถอด keycap แล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะซึ่งหลายคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับการถอด keycap เปลี่ยนนะเพราะว่าเรื่องของการเปลี่ยน keycap เอาจริงมันก็มีมานานแล้วโอเคหลังจากที่เราถอด keycap เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็มาดึงสวิตช์ออกได้เลยคือวิธีการดึงสวิตช์นะครับมันจะมีแง่งนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะดึงผิดได้นะครับผมเพราะถ้าเราดึงผิดเนี่ยสวิตช์อาจเกิดการเสียหายได้นะครับผมคือตัวสวิตช์นะครับผมมันจะมีร่องของมันนะผมไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอานี้จิ้มให้ดูแล้วกันมันจะเป็นตรงนี้นะทุกคนอ่าตรงส่วนบนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับผมคือมันจะมีแง่งของเหมือนเป็นอารมณ์แบบสวิตช์กดลงไปพอเวลาเราจะถอดใช่ไหมเราก็เอาตัวที่ดึงสวิตช์จัดลงแบบนี้ ให้มันลงล็อกนะครับปึ๊บเนี่ย อ่านี่พอมันลงล็อกนะครับทุกคนแต่ผมต้องเอียงให้ดูยังไงประมาณนี้แล้วกันนี่ นี่เห็นไหมมันจะชึบลงไปอย่างเงี้ยนะคือมันจะลงเข้าไปในรูในช่องพอดีนะครับฉะนั้นเวลาเราจะดึงเนี่ยมันจะดึงออกได้ง่ายมากๆแล้วก็ที่สำคัญเวลาจะดึงนะครับผมอย่าดึงด้านข้างอย่างนี้นะทุกคนถ้าเราดึงข้างๆอย่างนี้เนี่ยคือมันอาจจะดึงออกได้ก็จริงแต่ว่าสวิตช์แตกแน่นอนนะทุกคนต้องระวังกันนิดนึงส่วนเวลาจะดึงนะผมไม่ต้องดึงออกแรงมากนะก็ คีบเข้าไปแบบนี้พอมันแบบว่ามันลงล็อกลงอะไรแล้วเราก็ดึงออกได้เลยไม่ต้องดึงแรงมากนะครับนี่ แค่นี้ก็ออกแล้วอ่าสำหรับ X36 ก็จะเป็นแบบสาม pin แบบนี้นะผมสาม pin pin คืออะไรมันจะเป็นขาตรงนี้นะทุกคนสามขานะครับผมก็จะมีตัวจุดกลมๆตรงกลางนี้นะครับแล้วก็ตัวขาที่ยื่นออกมาก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง สอง สามครับถ้าห้ามก็จะมีห้าอันส่วนตัวขานะครับผมตัวขาของสวิตช์แล้วก็ตัว พี ซี บี เนี่ยซึ่งอันนี้มันจะเป็นข้อจำกัดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่า X36 เวลาเปลี่ยนสวิตช์นะฮะมันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของตัวบอร์ดของมันนี่แหละนะตัว พี ซี บี ของมันคือเวลาเราจะเปลี่ยนสวิตช์ใช่ไหมครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ที่มันเป็นแบบสากลได้แบบว่าที่เขานิยมเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นพวก Gateron อะไรพวกนี้นะครับผมที่นิยมกันมากๆเนี่ยจะเปลี่ยนกับตัว พี ซี บี ตัวนี้ไม่ได้นะฮะอ่ะนี่นะครับทุกคนอันนี้ผมจะเอาสวิตช์ของ Gateron นะแต่ว่าเป็น Silver Switch นะครับมาอันนี้เป็นขาสาม pin ส่วนนี้คือต้นฉบับที่มาจากตัวคีย์บอร์ดเลยก็คือ Outemu Red นะครับทีนี้นะฮะเวลาจะใส่มันไม่รองรับยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูคือ Outemu ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเวลาเราจะใส่เนี่ยก็ดูช่องดูแง่งดีๆนะก็เอาขาใส่ให้ตรงจุดด้วยแบบนี้นะขาก็อยู่ตรงช่องรูพอดีก็ใส่ลงไปปึ๊บ ไอตัวเนี้ยมันจะรองรับพอดีมากคือเราใส่ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าแบบมันลงช่องพอดีแล้วพอดีแบบเป๊ะมากๆนะทุกคนเดี๋ยวผมมาให้ดูข้างๆแบบนี้แล้วกันคือเวลาเรากดลงไปเนี่ย เงาะนี่เรียบร้อยง่ายโคตรนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นของ Gateron เมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกรอบแล้วผมจะเอาตัว Silver Switch นะครับใส่เข้าไปจังหวะที่เราใส่เนี่ยเนี่ยนะฮะทุกคนเห็นไหมอันนี้คือผมก็กดปกตินะแต่ว่าจะสังเกตได้ว่ามันไม่ลงช่องนะฮะมันไม่ลงแบบพอดีนะครับผมมันมีข้อจำกัดในการเปลี่ยนสวิตช์อยู่นั่นเองนะครับก็จะสามารถรองรับกับสวิตช์ที่เหมือนขาเฉพาะของมันเนี่ยอันนี้มันก็จะแบบกดไม่ลงเลยนะทุกคนถ้ากดเนี่ยสวิตช์ขาหักแน่นอนนะฉะนั้นผมจะไม่กดนะผมเสียดายสวิตช์นะครับตัวนี้คือมันจะกดไม่ได้เลยเนี่ยเอาให้ดูอีกรอบเห็นไหมผมออกแรงกดแล้วนะอันนี้กดไม่ได้เลยนะครับถ้าออกแรงเยอะกว่านี้ขาก็จะหักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Outemu นะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาตัว Outemu Blue มาก็ได้อันนี้เป็น Outemu Blue สวิตช์ก็เอามาสามารถเปลี่ยนได้คือมันเป็นแบรนด์ Outemu ใช่ไหมเหมือนกันก็สามารถกดใส่ได้เลยนี่ทุกคนดู เห็นไหม เนี่ยได้แล้วนะฮะในขณะที่ Silver Switch ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะมันเป็นของ Gateron นั่นเองแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนสำคัญมากๆหลังจากเปลี่ยนสวิตช์แล้วนะครับผมแนะนำให้เข้าไป test ปุ่มหรือ test คีย์บอร์ดกันเลยว่าปุ่มที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยมันกดติดไหมนะบางทีคือเราใส่สวิตช์เข้าไปเนี่ยขามันอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงล็อกหรือลงช่องพอดีก็จะแบบกดไม่ติดฉะนั้นแบบว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วแบบมันกดไม่ติดยังไม่ต้องตกใจลองถอดสวิตช์ดูแก้ไขแบบเบื้องต้นก่อนแล้วก็ใส่สวิตช์กลับคืนไปนะครับโดยตัดขาให้มันลงช่องพอดีจากนั้นก็ดูว่ามันกดติดอีกไหมนะฮะประมาณนี้แล้วทุกคนทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของการ test mod กันเลยนะในส่วนของการ test mod นะเดี๋ยวผมขอถอดสวิตช์กลับคืนก่อนเนื่องจากการที่จะ test mod ผมแนะนำให้ทำกับพวกสวิตช์ที่เป็นประเภทแบบ linear นะครับผมหรือ tactile จะเห็นภาพมากกว่าแต่ว่า linear น่าจะเห็นชัดนะอ่ะและอย่างที่บอกไปนะครับผมในส่วนของการที่จะถอดตัวคีย์บอร์ดรุ่น X36 คือเราต้องถอด keycap ออกมาก่อนแล้วก็ดูตัวน็อตนะคือมันจะมีตัวน็อตประมาณ สิบห้า ตัวนะครับผมก็ลองถอดดูมันจะมีรู้สึกมันจะมีมุมมุมนี้นะครับตรงช่วงนี้นะแล้วก็ช่วงข้างบนนะครับแถวๆเนี้ยรอบๆมีทั้งหมด สิบห้า ตัวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะนี่คือน็อตที่ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลังจากถอดน็อตแล้วนะครับทุกคนก็สามารถทำการง้างคีย์บอร์ดออกได้เลยแบบนี้นี่ ซึ่งหลังจากที่เราง้างออกมาแล้วนะครับหน้าตามจะได้ประมาณนี้นะแล้วก็พอสายแพรออกนะครับนี่เราก็จะได้ตัว พี ซี บี มาแบบนี้ทีนี้เวลาจะเทป mod ทำยังไงหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวที่ผมเคยทำคือ X สามสี่ เนาะทำเหมือนกันเลยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะเหมือนเดิมเลยคือ masking tape แล้วก็กรรไกรนะทุกคนส่วนเรื่องการแปะว่าแบบเราจะเอากี่ชั้นเนี่ยก็แล้วแต่เลยซึ่งในคลิปนี้ผมจะทำสองชั้นแล้วกันก็จะเป็นแบบ base พื้นฐานพื้นฐานเนาะแต่ว่าแนะนำไม่ควรเกินสี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาเกินไปนะทุกคนเพราะในส่วนของตัวชั้นของ X สามสิบหก นะครับมันจะมีตัวโฟมมาให้หนึ่งชั้นแบบนี้ ไม่รู้ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมโลนๆตรงนี้เลยจะเป็นโฟมเล็กๆมาช่วยเพิ่ม feeling มาระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะส่วนวิธีการทำนะครับผมก็ง่ายมากๆนะทุกคนก็แค่ลากเทปแปะลงไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเราจะเว้นในส่วนช่วงของจุดเชื่อมต่อสายแพรนะครับแล้วก็ ยู เอส บี เนาะแต่ว่ารุ่นนี้มันจะต่างจาก X สามสิบสี่ เพราะมันไม่ใช่เป็น gasket เนาะมันมีตัวจุดที่ไว้ต้องเชื่อมต่อตัวน็อตนะครับผมเราก็ต้องเจาะรูของน็อตไว้ด้วยแปะเสร็จแล้วก็เอาอะไรก็ได้มาจิ้มๆนะเพื่อเจาะช่องมันตามนี้เลยนะครับลากยาวได้เลยทุกคนปล่อยใจปล่อยใจไหวชิวส่วนตรงไหนที่มันล้นขอบก็เก็บงานได้ นะจ๊ะ หลังจากแปะเสร็จก็ตัดไปนะครับผมทำให้มันจนกว่าจะเต็มในส่วนของ พี ซี บี เรา นะครับลากไปเลยแปะไปได้เลยจ้า ก็มันจะอยู่ที่ประมาณสี่แถวอย่างต่ำส่วนเรื่องการเก็บงานก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง ประมาณนี้ทีนี้ก็อีกหนึ่งชั้นนะทุกคนผมจะแปะสองชั้นในสำหรับคลิปนี้เหมือนกับ X สามสิบสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ที่มันได้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะทุกคนอันนี้ผมยังไม่เคยลองแปะมาก่อนเลยว่าไม่รู้ว่า feeling ของ X สามสิบหก หลังจากเทป mod ไปแล้วจะเป็นยังไง นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราแปะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเก็บงานตรงส่วนขอบแล้วก็ทำการเจาะช่องที่เอาไว้สำหรับใส่น็อตแล้วผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของช่วงที่จุดเสียบสายแพรนะก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับจะดีกว่าเพื่อทำการกรีดมันออกนะแล้วก็ตรงส่วนของ ยู เอส บี ซี นะครับส่วนตัวขอบตัดไปแบบนี้เลยนะครับ โชเอาแบบเรียบเนียนเท่าที่จะทำได้นะชึบนี่ ทีนี้ก็เว้นช่องสายแพรนะฮะเอาคัตเตอร์นะครับผมกรีดได้เลยชึบ ตัวนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอาจจะเกิดการบาดนิ้วได้นะ นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่นะฮะเว้นช่องไว้แบบนี้แล้วก็ตรง ยู เอส บี ซี อ๋อประมาณนี้นะทุกคน นี่ช่องที่ผมเว้นไว้นะครับหารูน็อตนะทุกคนทีนี้ก็เอาอะไรก็ได้มาจิ้มจิ้มดูพวกปากกาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมส่วนผมก็ใช้เป็นตัวไขควงที่ผมมีสัมผัสสัมผัสไปแบบนี้ โจ๊ะ นี่หรือถ้าใครจิ้มหาไม่เจอก็ผมแนะนำให้เอาตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยกหาไฟเลยนะทุกคนเพื่อทำให้แบบว่ามันโปร่งแสงนะแล้วก็สามารถเอาจิ้มได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหารูก่อนนะทุกคนตอนนี้มองไม่เห็นเลยเลยเรียบร้อยนะทุกคนนี่สิบห้าจุดคือวิธีการอย่างที่บอกคือถ้ามันมองไม่เห็นก็ส่องไฟนะครับหรือจะหันด้านนี้แล้วก็ส่องเข้าไฟก็ได้มันจะมีช่องตามรูน็อตอยู่เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการเทป mod นะทีนี้เราทำการประกอบร่างคีย์บอร์ดตัวนี้คืนเลย bottom case ของเรามาทีนี้ก็ทำการเชื่อมต่อสายแพรเข้าไปได้เลยปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ นี่นะฮะทุกคนก็กดลงไปเลยให้มันแน่นๆไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยทีนี้ เราจะทำการใส่ตัวน็อตยังไงก็เริ่มจากทำการแกะ keycap ออกนะทีนี้อาจจะเสียเวลานิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตถอด keycap เพื่อทำการใส่น็อตก่อนนะครับทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนกว่าจะแกะหมดแกะมาหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน keycap ทั้งหมดเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะเราจะทำการใส่น็อตคืนก่อนนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปคือตัวน็อตมีทั้งหมดสิบห้าตัวนะผมก็จะตามนี้เลยก็มาเริ่มใส่กันได้เลยนะครับผมจุดใส่น็อตก็จะเป็นช่องประมาณนี้นะนี่ตามนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะเป็นช่องๆมาให้ซึ่งถ้าหากว่าใครมีตัวไขควงไฟฟ้าแบบนี้ก็จะสามารถทุ่นระยะเวลาไปได้ระดับหนึ่งเลย นี่นะฮะ เชิบเรียบร้อยทีนี้มาเปลี่ยน keycap กันเลย มาปุ่มสุดท้ายกันแล้วนะครับผมนี่ เรียบร้อยกับ X สามสิบหก เวอร์ชันปรุงแต่งของเรานะครับผมนี่เลยหน้าตา keycap สวยๆโลนๆพร้อมจัดการเทป mod เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะผมซึ่งข้างหลังก็อาจจะสีเหลืองนิดนึงเป็นสีของเทปนะแต่ว่าข้างหน้าบอกเลยว่าแจ่มมากสวยสุดๆเทป mod เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงกันอีกทีนึงว่าเสียงหลังจาก mod แล้วนะครับผมกับก่อน mod เป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาคีย์บอร์ดของสีดำนะผมมาใส่ keycap ให้ดูว่า X สามสิบหก สีดำนั้นถ้าใส่ keycap แล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ ปุ่มสุดท้ายแล้วนะทุกคน นี่ครับผมเรียบร้อยกับ X สามสิบหก สีดำตัวนี้ปรุงแต่งแค่ keycap นะฮะทุกคนไม่ได้เทป mod แต่อย่างใดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละมาเปรียบเทียบเสียงกันระหว่างสีขาวกับสีดำนะครับผมซึ่งสีขาวเทป mod เรียบร้อยสีดำยังไม่ได้เทป mod เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะผมก่อนจะไปรับชมโหมดไฟเดี๋ยวผมพาดูจัดเต็มไปเลยว่าหลังจากแต่ง keycap มาแล้วสวยแค่ไหนกับ X สามสิบหก ที่โหมดไฟเด่นขนาดนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเสียงที่ได้จากคีย์บอร์ด X สามสิบหก ที่เป็นแบบเทป mod และก็ยังไม่เทป mod นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเอาไปพิจารณาในการเลือกซื้อหรือการ mod ได้นะครับผมมาทีนี้มาดูโหมดไฟกันบ้างว่าหลังจากที่เราใส่ keycap พวกนี้ไปแล้วสวยแค่ไหนในส่วนของสีดำนะผมผมใช้เป็น keycap ที่เป็นแบบพุดดิ้งนะครับเป็นพุดดิ้งแบบสีขุ่นนะอันนี้จะไม่ใช่พุดดิ้งใสนะครับฉะนั้นโหมดไฟมันก็อาจจะเด่นกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าตัวสีขาวก็จะเป็น keycap แบบนี้เลยนะครับผมไม่ใช่พุดดิ้งแต่อย่างใดเป็น keycap ทั่วไปนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวเราใส่กรอบประกอบร่างกลับคืนเรียบร้อยแบบนี้ และมาเปิดสวิตช์กันเลยตอนนี้ผมเชื่อมต่อคีย์บอร์ดไว้กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะปึ๊บโอ้โห ดูความงดงาม บอกเลยโอ้โหในกล้องพุ่งเวอร์บ้าไปแล้วนี่มัน X สามสิบหก เวอร์ชันสวยงามยิ่งกว่าเดิมนั่นทุกคนนี่สีขาวโอ้โหทุกคนดูฮะอันนี้โหมดไฟน่าจะโหมดของตัวเพจดาวผมจำไม่ได้ว่าชื่อโหมดอะไรนะฮะโอ้โหดูทุกคนไฟพุ่งมากสวยงามจัดๆนะแล้วดูสีดำที่เป็นแบบพุดดิ้งดิโอ้โหกลายเป็นว่าคีย์บอร์ดตัวสีดำนะผมไฟโดดเด่นขึ้นมามากๆโอ้ยใครชอบสายไฟ อาร์ จี บี ผมบอกเลยว่ารับรองยังไง X สามสิบหก ก็ตอบโจทย์การใช้งานเรื่องพวกนี้แน่นอนนะฮะโหเดี๋ยวผมให้ดูในกล้องใหญ่ผมรับรองเลยว่าถ้าใครได้เอา X สามสิบหก ไปปรุงแต่งนะผมไม่ว่าจะเป็น keycap หรืออะไรพวกนี้สวยแน่นอนด้วยความที่โหมดไฟมันโดดเด่นเอามากๆนะรุ่นนี้อ่ะสีดำสีดำดูกล้องใหญ่กันนะฮะโอ้โหสวยจัดสวยจัดบอกเลยน้องๆสวยจัดๆนะฮะโอ้แต่ว่าไฟมันอาจจะกระพริบนิดนึงนะในกล้องนี่นะครับ โอ้โห สวยจัดสวยจัดดูทีละสีดีกว่ามาดูสีดำสีดำก่อนเลยสีดำก่อนเลยโอ้ไฟเด่นมากนะทุกคนใช้กับ keycap แบบพุดดิ้งผมว่า X สามสิบหก นี่ถือว่าแจ่มแมวมากๆนะดูดิโอ้ทุกคนไฟพุ่งมากนี่ขนาดปรับไม่สุดนะนี่อันนี้คือปรับแบบต่ำมากนะไฟระดับแรกนะทุกคนโอ้ระดับสูงสุดคือแบบ สวยไปไหมมันสวยไปไหมอ่านี่ไฟสีเดียวๆก็ประมาณนี้เลยนี่นะฮะไฟสีเดียว สวยจัดเลยทุกคนไหนมาดูทางสีขาวกันซิว่าเป็นยังไงโอ้โห สีขาวคือ clean จัด แต่ว่าด้วยความที่ keycap ไม่ใช่แบบพุดดิ้งนะ ไฟอาจจะไม่ได้แบบลอดออกมา แต่ว่าด้วยองค์ประกอบโดยรวมของคีย์บอร์ดถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมนี่ โหมดไฟแต่ละโหมดก็ยังรักษาระดับได้ดีนะครับ ในเรื่องของโหมดไฟ โอ้ยสวยมากทุกคน นี่เลยนี่เลยก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแต่งคีย์บอร์ด X สามสิบหก เป็นไงกันบ้างครับกับการแต่งคีย์บอร์ด X สามสิบหก ทั้งสีขาวและสีดำเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสอนการถอดสวิตช์ต่างๆนะครับผมรวมไปถึงการเทป mod และการเปลี่ยน keycap นะครับคือผมบอกเลยว่า X สามสิบหก ยังไงก็ตอบโจทย์เรื่องของการตกแต่งคีย์บอร์ดแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่โหมดไฟ อาร์ จี บี ของเขานะแรงมากขนาดนี้นะผมจากที่ดูในกล้องฝากด้วยนะครับผมสำหรับ nubwo X สามสิบหก หากใครชอบสาย อาร์ จี บี รับรองตอบโจทย์และใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พวกเราด้วยนะครับผมส่วนสินค้ารายละเอียดต่างๆ ทั้งรุ่นนี้และรุ่นอื่นๆ ดูได้ที่เว็บไซต์ nubwo dot co dot th ได้เลย แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมแต่แรกจนจบเลยนะผมใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะผมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ว่าแบบอยากให้เราทำอะไรนะผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะเป็นสินค้าอะไรมารีวิวใหม่หรือจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับสวัสดีครับ